อาจารย์ปู่ลุ้นให้อาจารย์เบียร์ร่วงหรือให้อาจารย์เบียร์รอด
คนที่กล่าวหาเนี่ยคนที่เป็นโจทก์เนี่ยเป็นรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เบียร์เนี่ยจะต้องหาหลักฐานแล้วชี้แจงกับข้อมาตรา112ให้ได้ผมเนี่ยเคยเดินมาแรงกว่าอาจารย์เบียร์เยอะ
จากกรณีที่ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายความพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องได้เดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับนายสัญชัยวันพิรัตน์หรืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกรณีไลฟ์สดหมิ่นมหาเถรสมาคมนายอนันต์ชัยก็เปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้อาจารย์เบียร์ได้มีการไลฟ์เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนปี 2567 ตอบคำถามคนดูโดยมีเนื้อหาใจความประมาณว่ามึงไปโค่นล้มมหาเถรสมาคมไม่ได้หรอกเขาอยู่ยงคงกระพันด้วยตำแหน่งหน้าที่และอำนาจไม่ใช่ด้วยพระธรรมมีหลายครั้งที่มหาเถรสมาคมใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกต้องมากกว่าการทำตามพระวินัยซึ่งผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามันดูทุเรศทุรังเอาอำนาจราชศักดิ์ของตัวเองมาเป็นใหญ่ซึ่งถือว่าใช้ไม่ได้ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทนายอนันต์ชัยผ่านทางเพจถึงเรื่องมหาเถรสมาคมก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องโดยโพสต์ข้อความบอกว่ามหาเถรสมาคมมีมติเรื่องคนสอนธรรมหรือไม่มีนักวิชาการคนหนึ่งกล่าวอ้างว่าได้มีการไปตรวจสอบระเบียบวาระการประชุมของมหาเถรสมาคมมีเรื่องคนสอนธรรมเข้าระเบียบวาระการประชุมหรือไม่ปรากฏว่าไม่มีเรื่องคนสอนธรรมและออกมาให้ข่าวว่ามหาเถรสมาคมยกว่าเป็นประโยชน์เสียด้วยซ้ำเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวน่าจะเป็นการพูดไปเองมากกว่ามหาเถรสมาคมไม่เคยพูดเรื่องคนสอนธรรมและไม่เคยกล่าวเรื่องคนสอนธรรมสอนธรรมเป็นประโยชน์มากกว่าแต่อย่างใดหมายเหตุกรุณาใช้ถ้อยคำสุภาพในการแสดงความคิดเห็นหากไม่ชอบก็ไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นครับทนายอนันต์ชัย ชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวท็อปนิวส์แล้วก็ฝากไปถึงกลุ่มบุคคลที่รู้สึกไม่สบายใจกับประเด็นดังกล่าวบอกว่าส่วนตัวยอมรับว่าขณะนี้กำลังมีกลุ่มบุคคลที่มีความพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีลดทอนความน่าเชื่อถือซึ่งอาจารย์สอนธรรมะของพระพุทธเจ้าแต่ก็มีคนพยายามจะทำลายอาจารย์อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ไปทำผิดอะไรซึ่งมันเกินไปหรือเปล่าส่วนคลิปที่เป็นประเด็นว่ามีการพาดพิงสถาบันเบื้องสูงยืนยันว่าคลิปถูกตัดต่อเพราะคลิปเต็มจริงๆอาจารย์กำลังสื่อสารว่าแบ็คอาจารย์เนี่ยคือใครก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่คนตัดคลิปเอาสถาบันเบื้องสูงมาใส่เพื่อใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ ล่าสุดค่ะเป็นประเด็นร้อนปรอทแตกเลยค่ะ เมื่อทางด้านของกุ้งสปป.อินฟลูเอนเซอร์ก็ออกมาตั้งคำถามนะคะในโซเชียลแล้วก็มีการขึ้นไลฟ์กับทางด้านปู่มหามุนี โดยทางด้านกุ้งสปป.ได้ถามคำถามปู่มหามุนีว่าลุ้นให้อาจารย์เบียร์รอดหรือร่วง ซึ่งปู่มหามุนีก็ตอบว่าให้รอด เพราะคนที่กล่าวหาเป็นโจทก์เป็นรัฐ เพราะฉะนั้นอาจารย์เบียร์จะต้องหาหลักฐานต้องชี้แจงกับข้อมาตรา 112 ให้ได้ อยากให้อาจารย์เบียร์รอดไปเผยธรรมต่อ รอดเพราะ1ลหุโทษ ตัวนี้ไม่ติดคุกแต่เสียค่าปรับ กฎหมายมาตราหมิ่นประมาทมีด้วยกัน 3 มาตรา มาตรา 393 มาตรา 326 มาตรา 328 ระดับชั้นโทษต่างกัน ที่เรื่องหมิ่นพระเถระ พระเถระบอกไม่เอาความจากอาจารย์เบียร์ แต่กฎหมายยังเดินต่อ มาตรา 393 ไม่สามารถยอมความได้
อาจารย์ปู่ลุ้นให้อาจารย์เบียร์ร่วงหรือให้อาจารย์เบียร์รอด
นะครับรอดครับ
เพราะเหตุใด
ยังไงก็รอดถ้าว่าด้วยมาตรา112เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่า คนที่กล่าวหาเป็นรัฐ นะครับต้องอธิบายก่อนคนที่กล่าวหาเนี่ยคนที่เป็นโจทก์เนี่ยเป็นรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เบียร์เนี่ยจะต้องหาหลักฐานแล้วชี้แจงกับข้อมาตรา112ให้ได้ ด้วยคำที่ผมไปดูในคลิปแล้วเนี่ย
อันนี้ผมถามโดยรวมเลยว่าทุกเรื่องที่อาจารย์เบียร์โดนอยู่ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่มันลุมล้อมอยู่ตอนนี้มันสามารถทำให้ร่วงก็ได้หรือว่าอาจจะรอดไปได้ อาจารย์ปู่คิดว่าอาจารย์ปู่เนี่ยลุ้นให้อาจารย์เบียร์เนี่ยร่วงไปเลยหรือว่าให้อาจารย์เบียร์รอดไปเผยธรรมต่อ
รอดไปเลยครับรอดเพราะอะไรรู้ไหม
ผมอยากรู้
คดีของอาจารย์เบียร์4ข้อหาจะรอดเพราะอะไร1ละหุโทษดูหมิ่น นะครับซึ่งยอมความไม่ได้มาตรา393ตัวนี้เนี่ยนะครับไม่ติดคุกนะครับแต่เสียค่าปรับนะครับอันนี้ดูหมิ่นนะครับ กฎหมายมาตราหมิ่นประมาทมีด้วยกัน3มาตรามาตรา393มาตรา326มาตรา328ระดับชั้นอัตราโทษต่างกัน นะครับอัตราโทษ5ปีอัตราโทษ1-2 ปีอัตราโทษ1ปีถึง6เดือนเนี่ยครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เรื่องเกี่ยวกับหมิ่นพระเถระนะครับพระเถระเนี่ยบอกว่าไม่เอาความอาจารย์เบียร์ถูกต้องไหม แต่กฎหมายเดินต่อครับ กฎหมายจะเดินต่อเพราะคดีมาตรา393ไม่สามารถยอมความและถอนฟ้องได้ครับ นี่ครับตัวนี้ฮะ จะเป็นตัวนี้ตัวที่ตัวหนึ่งเนี่ยไม่ติดแล้วนะครับไอตัวเนี้ยนะครับ112เนี่ยนะครับคุณละเมิดนะครับมาตรา112นะครับก็ต้องดูที่เหตุผลอีกว่านะครับคุณพูดด้วยเหตุอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ไหมหรือเพื่อเทียบเคียงอะไรนะครับตัวนี้น่าจะหลุดเพราะอะไรรู้ไหมฮะมันมีคลิปต้นอยู่ แต่ทีนี้มันก็ต้องดูที่อารมณ์ขณะพูดด้วย นะครับกฎหมายแบ่งออกเป็น8อนู อาจารย์เบียร์แกไม่มีอะไรหรอกนะครับตัวจริงแกเนี่ยโคตรนิสัยดีเลยนะครับแล้วแกพูดเข้าใจง่ายแล้วแกฟังคนแต่ด้วยการที่แกถูกโลกโซเชียลปั่นเข้าใจไหม
อืม ครับ
แกก็เลยคิดว่าโซเชียลเนี่ยทุกคนรักแกผมจะบอกให้นะโซเชียลไม่มีรักใครนะครับ
อืม อืมแต่ผมคนหนึ่งที่รักเขา
วันนี้ก็ถูก ใช่ครับ
ผมคนหนึ่งรักที่รักเขา โอ้
นะครับ ผมจะบอกให้นะ FC เนี่ยเวลาที่เขาถูกใจเราเนี่ยเขาจะชมเรานะครับ เขาโอเคกับเราแต่วันหนึ่งถ้าวันใดเราเดินพลาดปุ๊บตูมเขาทืบเราเลยครับผมบอกให้ นี่เรื่องจริงนะครับจะมีเฉพาะเพื่อนสนิทหรือคนที่เคยประสบกับเราอยู่กับเราเนี่ยเขาจะรู้แต่โซเชียลไม่รู้ ผมเนี่ยเคยเดินมาแรงกว่าอาจารย์เบียร์เยอะนะเมื่อก่อนเนี่ยผมว่าเทศแบบว่ายังไงก็ได้ใช่ป่ะ ผมเดินโคตรแรงเลยผมบอกให้สุดท้ายเป็นไงรู้ป่ะ <laughs> อ่ะกิ๊กกิ๊กไอ้มานี่เด้ มานี่เด้นายเรียกเข้าไปรถมารับ <laughs> เน่เน่เน่อ่ะไปเฮ้ยนั่งคุยกันหน่อยเนี่ย <laughs> ผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะคนมีธรรมไม่ซ้ำเติมใคร คนคิดได้ไม่ซ้ำเติมคน แค่นี้พอ
ถูก
ด้านชาวเน็ตหลังได้ฟังปู่มหามุนีพูดถึงอาจารย์เบียร์ก็เข้ามาคอมเมนต์กันยับเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมอย่างเช่นไอ้นี่อยู่เป็นพอเห็นว่าสังคมเริ่มเอียงมาทางอาจารย์เบียร์ไอ้ปู่นี่ก็จะเอียงมาเหมือนกันนะมึงนี่ไหลเป็นน้ำเลยนะปู่ไอ้ปู่มุนีจงโง่ต่อไปนะ ตื่นเถอะค่ะอย่าดันทุรังยิ่งดูคุณไม่มีประโยชน์อะไรต่อศาสนาเลยเยี่ยมเลยปู่ปู่ดีขึ้นเยอะนะเมื่อวันก่อนปู่แค่ออกมาเช็คเรตติ้งกับคนที่สับอาจารย์เบียร์